รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เต้ยจะพาเพื่อนๆทุกคนมาหาคำตอบกันครับว่าตาดีกาเนี่ยครับแปลว่าอะไร Apa kabar <laughs>
ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด
สวัสดีครับ ผมตนตาธินกรภูวศักดิวงศ์ครับ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องน่ารู้ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดมิติความหลากหลายของคนในพื้นที่ กับรูปแบบของพหุวัฒนธรรมครับ คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ นับถือศาสนาอิสลามครับ นั่นจึงทำให้รูปแบบของการเรียนการสอนของคนในพื้นที่แตกต่างไปจากที่อื่น เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น จึงเป็นที่มาของตาดีกาและปอเนาะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตาดีกาและปอเนาะคืออะไร และบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นั่นจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกับหนุ่มเต้ยกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมเต้ยโกเว้นกรไปไม่เว้นครับตอนนี้นะเต้ยอยู่หน้าตาดีกาหรือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดครับที่แห่งนี้ครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับสำหรับตัวเต้ยเองเต้ยไม่เคยมาที่นี่เลยวันนี้นะเดี๋ยวเต้ยจะพาเพื่อนๆทุกคนมาหาคำตอบกันครับว่าตาดีกาเนี่ยครับแปลว่าอะไรแล้วเขามีการเรียนการสอนยังไงจะเป็นยังไงตามมาครับ เจ๊กูมังครับ
ครับ
เต้ยขอถามหนะครับคำว่าตาดีกาเนี่ยครับคืออะไรครับแล้วก็เขามีการเรียนการสอนยังไงครับ
ตาริกานี่จะเรียกว่าศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาริกานี่เขามีสอนศาสนาเป็นภาษามาลายูภาษาอาหรับภาษาอัลกุรอานแล้วก็อัลฮะดิษ
ในคราวนี้ผู้เรียนนี่คือใครครับ
ส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละประมาณละแวกของบริเวณมัสยิดของมัสยิด
จำกัดอายุไหมครับ
ชั้นหนึ่งนี้ประมาณหกปีไม่เกินสิบสองปีอายุไม่เกิน
อ๋อหกถึงสิบสองปีในช่วงนี้นะ
ครับผม
แล้วอย่างปอนอครับ
ปอนอนี้เขาจะสอนศาสนากันจะเป็นตำราแบบของสมัยก่อนตำราแบบโบราณ
ครับ ช่วงอายุนี้เหมือนกันไหมครับ
อย่างปอนอนี้เขาจะไม่จำกัดอายุดูที่คุณจะไปหรือไม่ไปอะไรเงี้ยเขาไม่จำกัดอายุ
นอกจากที่น้องๆอ่ะเรียนวิชาหลักวิชาสามัญแล้วครับทางตาดีกาครับมีกิจกรรมอื่นๆหรือหลักสูตรอื่นๆพิเศษให้กับน้องๆไหมครับ
จะสอนในการมารยาทในการอยู่ในสังคมที่ดีและก็กิจกรรมประจำปีของโรงเรียนเช่นกิจกรรมปีใหม่อิสลามการจัดกิจกรรมกีฬาสีตาดีกาแข่งขันกีฬาพื้นบ้านแข่งอาณาซีดอ่านบทกวีอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมทำเมาลิดกวนอาซูรอ
อ๋อครับ
วัฒนธรรมของท้องถิ่นส่วนมากก็จะมี ตาดิกานี่จะเป็นหัวใจหลักของหมู่บ้านนะครับเวลาจะมีกิจกรรมอะไรอ่ะจะทำที่ตาดิกาหรือที่มัสยิดคนในหมู่บ้านจะมารวมตัวกันนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวเยาวชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านก็จะมารวมตัวกัน
ทางตาดีกาครับได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐด้วยใช่ไหมครับ
ภาครัฐก็สนับสนุนอย่างเช่นจะมีให้ค่าตอบแทนครูผู้สอนสนับสนุนในด้านซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนสื่อการเรียนการสอนให้แก่เด็กๆก็มาให้ความรู้ในด้านเรื่องยาเสพติดนะครับให้ให้เด็กๆรุ่นรุ่นใหม่นี่ให้ห่างไกลกับยาเสพติด
เออความที่ผมเป็นเด็กปัตตานีเนาะผมไม่เคยมาที่ตาดีกาเลยผมจะให้เจ๊กูมังครับพาผมเข้าไปเรียนสักวิชาหนึ่งครับผม
ครับ ได้เลยครับได้ครับ
โอเคครับผม นี่วิชาอะไรครับ
มารยาทคนมุสลิมเวลาเวลาเขาเจอกับคนมุสลิมด้วยกันต้องให้สลาม
อัสสลามุอะลัยกุม สอนเรื่องการทักทายหน่อยครับ
สบายดีไหมเป็นยังไงมั่ง
อ๋อ
Apa khabar
อาบออาปอกาบัต
อ้าวภาษาอังกฤษ khabar baik
อาปอกาบัตไหม
สลามการทักทายก็คือจะสลามกัน
อ่าสลาม
อย่างเช่นเอาตัวอย่างนะอ๋อน้องคนนี้
อ่ามาเลย
มาเลยค่ะ
อ่าเดะ
อันนี้ พี่อาวุโสกว่าน้องต้องให้สลามก่อน
อืมให้สลามก่อนเอาตามอายุ
ตามอายุ อ่าค่ะ
อ๋อน้อยกว่าต้องให้ก่อนนะครับ
จ้า อ่าอัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม
อ่าวะอะลัยกุมุสสลาม
อ่านี่ค่ะ
อ่าแล้วก็แตะหน้าใช่ไหมครับ
ก็ จ้าก็คือทักตรงนี้ก็ได้
ในคราวนี้ผู้ชายกับผู้หญิงสามารถจับมือ
ผู้หญิงกับผู้ชายข้อห้าม
อ๋อห้ามใช่ไหมครับ
เฉพาะก็คือผู้หญิงกับผู้ชายสลามได้ก็พ่อแม่บุพการีพี่น้องญาติพี่น้องได้
อืม การที่ได้มีโอกาสมาที่ตาดิกาในวันนี้ทำให้ผมได้สัมผัสการเรียนการสอนของเด็กๆที่นี่ รวมทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจจากผู้สอน หรือแม้กระทั่งได้เห็นพี่เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนให้ความรู้กับเด็กๆทำให้ผมเปิดมุมมองในมิติใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับเพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ความแตกต่างของสังคมพหุวัฒนธรรม ก็เปรียบเสมือนกับความสวยงามของสวนดอกไม้ครับ ที่ในหนึ่งสวนก็จะมีดอกไม้ที่แตกต่างกันออกไป ต่างเบ่งบานชูช่อ ในแง่ของสังคมวัฒนธรรม การศึกษาความเชื่อและศาสนา แต่ทั้งหมดนะครับต้องตั้งอยู่ภายใต้ของความร่วมมือและความเข้าใจกัน เพียงแค่นี้ครับสันติภาพก็บังเกิดขึ้นที่ปลายด้ามขวานของไทย และทั้งหมดนี้ก็คือมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมธินกรภูวศักดิวงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ผมอยู่ที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร จังหวัดปัตตานีครับ เวลาที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับ เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ เขาจะช่วยเหลือดูแลยังไง